ผ่าดวงทักษิณชินวัตรหลังจากพ้นโทษหลังจากพักโทษหลังจากออกจากโรงพยาบาลตำรวจเห็นเขาบอกว่าแม้จะออกมาจากโรงพยาบาลแต่ดวงก็ยังไม่ค่อยดีนะครับวันนี้ครับจะพาไปดูเรื่องของดวงนักการเมืองซินแสเข่งนี่แหละครับเป็นคนพยากรณ์ ซินแสเข่งหมอดูเข็มทิศทองคำได้วิเคราะห์ฤกษ์ที่นายทักษิณชินวัตรใช้ช่วงเวลาในการเดินทางออกจากโรงพยาบาลตำรวจช่วง 6:09 น.ไปบ้านจันทร์ส่องหล้าและทำบุญตอน 9 นาฬิกากับครอบครัวฤกษ์ยามในวันที่ 17 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานั้นเรียกว่าเป็นยามชวดซึ่งเป็นฤกษ์ที่ดีเสริมราศีให้กับคนที่ใช้ฤกษ์ยามนี้เพราะเป็นราชาฤกษ์จะทำให้ได้รับการสนับสนุนทำอะไรก็ประสบผลสำเร็จแม่เอาแค่ช่วงเวลา 6:09 น.ที่คุณทักษิณออกจากโรงพยาบาลตำรวจก็ยังดูฤกษ์ยามขนาดคนที่เป็นจิตวิญญาณของเพื่อไทยเนี่ยเขาออกจากโรงพยาบาลเขายังดูฤกษ์ยามเลยเราก็ต้องไปดูกันหน่อยครับคนรวยหมื่นล้านแสนล้านยังดูฤกษ์ยามเลยคุณดวงของทักษิณเนี่ยนะครับใช้ฤกษ์ยามดีแต่ก็ไม่ได้เสริมส่งให้ดวงชะตามีความมั่นคงในปี 67 เพราะดวงชะตาของนายทักษิณยังตกอยู่ในรอบเข้าเคราะห์ตั้งแต่เดือนพฤศจิกาปีที่แล้วต่อเนื่องมาจนถึงปี 67 และจะไปสิ้นสุดลงเดือนมีนาปี 68 โอ้โหเดือนหน้าเลยนะเป็นเวลา 18 เดือนอันนี้คือสินแสเข่งนะรณรงค์ไม่ได้พูดจะมีเรื่องที่ทำให้หงุดหงิดใจไม่ได้ดั่งใจทะเลาะเบาะแว้งจึงอยากเตือนว่าช่วงนี้ต้องใจเย็นพยายามหลีกเลี่ยงปัญหาความขัดแย้งที่เกิดขึ้นนี่แค่เลิกออกจากโรงพยาบาลเขายังมาวิเคราะห์กันขนาดนี้ส่วนบ้านเลขที่ของนายทักษิณที่มี2เลขที่คือ472 474 อันนี้สินแสเข่งบอกว่างี้นะบ้านหลังหนึ่งไม่ควรใช้เลขที่บ้าน2เลขที่และเลขทั้ง2เลขขอเตือนให้ระวังบุคคลภายนอกและบริวารที่จะยุแหย่สร้างความแตกแยกขัดแย้งให้เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเจ้าของบ้านหลังนี้ต้องฟังหูไว้หูไม่ควรเชื่อคนง่ายไม่เช่นนั้นจะมีผลกระทบตามมาโอ้บ้านเลขที่นี่สินแสยังดูได้อีกนะสรุปได้ว่านะครับพื้นฐานดวงนายทักษิณเนี่ยยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ทักษิณจะไปขาขึ้นอีกทีเดือนมีนาปีหน้าอันนี้คือมีนาปีนี้เขาหมายถึงมีนาปีหน้าเลยนะในขณะเดียวกันจะมีผลกระทบต่อนางสาวแพทองธารชินวัตรบุตรสาวตั้งแต่เดือนมีนาปีหน้าโอ้ปีหน้าเหมือนกันจะมีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจแทน สินแสเข่งนะพยากรณ์ดวงเมืองนะครับเนี่ยนอกจากนั้นสินแสเข่งยังบอกว่าปี 67 เนี่ยดวงเมืองจะมีปัญหาความขัดแย้งแตกแยกมีความวุ่นวายเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นกลุ่มที่พยายามเรียกร้องให้แก้ไขมาตรา 112 รวมถึงภายในรัฐสภาที่จะมีความขัดแย้งส่งผลต่อรัฐบาลในเศรษฐาซึ่งแน่นอนนะครับว่ารัฐบาลเศรษฐาก็ยังต้องสู้กับอุปสรรคกันต่อไปแล้วคุณผู้ชมล่ะครับเชื่อเรื่องดวงเชื่อเรื่องฤกษ์งามยามดีไหมครับเชื่อไม่เชื่อไม่รู้นะครับแต่อดีตนายกหลายสมัยของเราเนี่ยเชื่อมากๆนี่นะครับของที่ระลึกทนายคู่ใจประจำปี 2024 นะครับปีหนึ่งจะทำมาครั้งหนึ่งนะครับ89 บาทชิ้นละ89 บาทนะครับส่งฟรีถ้าใครอยากได้นะครับโทรมาที่ 092-4533393 หรือทักมาที่เพจทนายคู่ใจเพจทนายคู่ใจของแท้ต้องมีเครื่องหมายถูกด้วยนะครับมิจฉาชีพเยอะครับช่วงนี้นี่นะครับพวงกุญแจเรามีทั้งหมด4แบบนะครับถ้าใครอยากได้ครบทั้ง4แบบเลยเนี่ย239 บาทครับส่งฟรีครับได้ทั้งครบเซตเลยข้างหลังเป็นที่เปิดขวดเอาไว้เปิดขวดน้ำอัดลมได้ข้างหน้าก็จะเป็นโลโก้เบอร์โทรสแกนนะฮะมีอะไรก็คิดถึงหน้ารณรงค์ไว้ครับนี่นะฮะเดี๋ยวให้ดูตามที่แอดมินขึ้นรูปเลยมันจะมีอยู่4สี4แบบนะครับ